สวัสดีครับ ก็มีหลายๆคนยังคงสอบถามกันเข้ามานะครับ เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาด ในบริเวณที่เคยมีผู้ป่วยอยู่ในโรคของโควิดนะครับ หรือว่าการทำความสะอาดแอร์ เครื่องทำความชื้น เครื่องกรองอากาศอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วมันก็มีข้อมูลอันใหม่ออกมาด้วยนะครับ ว่าตัวเชื้อโควิดนี้มันอยู่ได้นานแค่ไหนยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ อันนึงที่ผมอยากจะบอกก็คือมันมีข้อมูลออกมาใหม่จากญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาดูว่าตัว Omicron เนี่ยมันอยู่บนพื้นผิวที่เป็นพลาสติกได้นานกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ นานแค่ไหน นานถึงประมาณ แปด วันเลยทีเดียว จากแต่ก่อนเนี่ยมันสายพันธุ์อื่นประมาณสัก สี่ วัน มันก็จะตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ได้ แปด วัน ซึ่ง สอง เท่าของตัวอื่นๆเลยนะฮะ รวมทั้งมันยังสามารถอยู่บนผิวหนังได้นานประมาณสักเกือบวันหนึ่งนะฮะ โดยที่มันยังสามารถที่จะแพร่เชื้อต่อได้จากผิวหนังสู่ผิวหนัง ถ้าเราไปแปะตรงผิวหนัง สมมุติว่าผมมีเชื้ออยู่ตรงมือเนี่ย เอาไปจับมาแล้วมาป้ายปากป้ายตานี่ก็จะเชื้อเข้าไปได้อยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราควรจะต้องล้างมือทุกครั้งที่เราจับโดนอะไรสักอย่าง เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจับนั้นจะมีเชื้ออยู่ตรงนั้นหรือเปล่า และยิ่งเชื้อมันอยู่นานโอกาสที่จะแพร่ไปได้นานก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ สิ่งที่ยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือไอ้เชื้อพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะกลายพันธุ์ไปกี่ครั้งนะครับ ยังสามารถที่จะทำการทำลายเชื้อได้ด้วยสิ่งง่ายๆเลย เช่นการล้างด้วยสบู่นะครับ น้ำยาล้างจาน น้ำยาสระผมนะครับ หรือว่าเดตตอลที่ถูพื้น น้ำยาพ่นฆ่าเชื้อทั่วๆไปที่เราใช้ทำความสะอาดพื้นผิว พวกนี้ยังสามารถทำลายเชื้อพวกนี้ได้ดีอยู่ และทุกๆอย่างซึ่งสามารถทำลายไขมันได้ เพราะว่า มันก็สามารถที่จะใช้กับเชื้อตัวนี้ได้ใช้ทำลายเชื้อได้ เพราะว่าเชื้อตัวนี้มันจะมีเกราะหุ้มเป็นไขมัน ถ้าเราสามารถที่ทำละลายไขมัน เช่นใช้สบู่ยาสระผม หรือน้ำยาถูพื้นทั่วๆไปเนี่ย ไอเชื้อพวกนี้ก็จะตาย ดังนั้นการทำความสะอาดทั่วๆไปที่ท่านทำอยู่แล้ว เช่นถูพื้นหรือว่าล้างแอร์อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะกำจัดเชื้อไวรัสตัวนี้ได้นะครับ อ่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าในห้องนั้นเคยมีคนที่เป็นโควิดอยู่มาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะนอนหรืออะไรก็แล้วแต่วิธีในการทำลายพวกนี้เนี่ยทำลายเชื้อพวกนี้ก็ ทำด้วยวิธีเดิมเลยนะครับ เชื้อพวกนี้มันดีอย่างคือเวลาที่มันอยู่บนพื้นผิวบนเตียงบนผ้าอะไรสักอย่างหรือว่าบนโต๊ะเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่หลูลอยขึ้นมาจากพื้นแล้วเราหายใจเข้าไปได้นะครับนะท่านใส่หน้ากากเพื่อความปลอดภัยก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ลอยขึ้นมาให้ท่านแบบเข้าไปในร่างกายมากขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือเช็ดทำความสะอาดตามปกตินี่แหละครับ แต่ต้องระวังอย่าเอามือที่ทำความสะอาดมาจับหน้าตัวเองเด็ดขาดก่อนที่ท่านจะล้างมือนะครับ เพราะว่านั่นก็คือการที่ท่านจะติดโควิดจากการที่ไปทำความสะอาดในสิ่งแวดล้อมประเภทนั้นนั่นเองนะครับ ไม่ใช่การหายใจเข้าไปนะครับ เชื้อมันไม่ได้ลอยขึ้นมาให้ท่านหายใจนะ เชื้อพวกนี้เนี่ย อ่ะสมมุตินะครับว่าในห้องนั้นเป็นคนที่เป็นโควิดแล้วเขาไอจามอยู่แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะเข้าไปโดยที่เราปลอดภัยได้ก็สมมุติเชื้อมันลอยเนี่ยแล้วอยู่ในนั้นนานๆกลายเป็นสารแขวนลอยหรือแอโรซอลนะครับมันอยู่ในห้องนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วมันก็ตกลงมาที่พื้น นะครับ ถ้าไม่เปิดแอร์นะหมายความว่าปิดแอร์เรียบร้อยแล้วก็คือคนออกไปจากตรงนั้นแล้วปิดแอร์ปิดพัดลมปิดหมดหมดทุกอย่างนะครับปล่อยไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงให้สบายใจไปเลยหกชั่วโมงไปเลยนะครับแล้วท่านเข้าไปทำความสะอาด ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากแล้วนะเชื้อมันไม่ได้ลอยแล้วแต่ถ้าท่านเพื่อความมั่นใจท่านก็ใส่หน้ากากเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นผิวอย่าไปใช้อะไรพ่นลงไปในนั้นให้มันลอยเชื้อฟุ้งขึ้นมานะครับพวก ที่พ่นลมแรงๆเนี่ยอย่าใช้นะครับก็เช็ดถูปัดกวาดทำธรรมดาเนี่ย เช็ดได้นะครับพวกไม้ขนไก่อะไรนี่ก็อย่าใช้เพราะว่าปัดปุ๊บมันก็ฟุ้งขึ้นมาถูกไหมฮะ ท่านก็ใช้อะไรที่มีน้ำผสมกับสบู่ผสมกับน้ำยาทำความสะอาดต่างๆเนี่ยเช็ดพื้นผิวทั่วไปก็สามารถที่ทำความสะอาดได้ถ้าเป็นเตียงนอนหรืออะไรพวกนี้การที่ท่านเอามันไปซักเนี่ยมันไม่ทำให้เชื้อติดท่านนะครับมันเข้าไปเจอผงซักฟอกที่อยู่ในเครื่องอ่ามันก็ตายแล้วอะฮะนะเชื้อมันก็ตายเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าผงซักฟอกนี่มันเป็นตัวทำละลายไขมันที่ดีมากๆเชื้อมันก็ไม่สามารถอยู่รอดได้นะครับถ้าเอาไปซักธรรมดานะครับ ตัวเบาะอย่างเงี้ยท่านก็เอาไปผึ่งแดดเชื้อมันก็ตายได้แล้วครับแดดพวกนี้มันมันแรงแดดเมืองไทยมันสุดยอดมากอยู่แล้วนะครับยังไงเจอเชื้อพวกนี้มันไม่รอดอยู่แล้วนะเอาไปตากแดดไว้สักหลายๆชั่วโมงเนี่ยเชื้อมัน ก็ไม่สามารถอยู่รอดต่อได้แน่ๆนะครับ อ่านี่คือวิธีการทำความสะอาดทั่วๆไปทีนี้สำหรับเครื่องปรับอากาศแอร์ พัดลมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันปกติแล้วเป็นตัวในการแพร่เชื้อถ้าในห้องนั้นยังมีคนที่ติดเชื้ออยู่นะครับสมมุติว่าผมเป็นนะผมไอจามอยู่ในห้องนี้แล้วห้องผมเปิดแอร์อย่างเงี้ยนะครับเชื้อที่ผมไอจามมันก็จะเข้าไปในอากาศแขวนลอยเป็นแอโรซอลในอากาศนะครับแล้ววนเวียนเป็นเป็นเป็น airborne เนี่ยเข้าไปในตัวแอร์ของผมนะครับแล้วก็จะเป่าเนี่ยทำให้เชื้อมันวนเวียนวนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ปิดแอร์แล้วคนคนนั้นที่เป็นโควิดออกไปจากห้องเกิน สามถึงสี่ ชั่วโมงไปแล้ว ในแอร์จะไม่ได้มีเชื้อเยอะขนาดแล้วนะครับ อ่าเชื้อมันจะไม่อยู่ในแอร์นะ สมมุติว่าแอร์เนี่ยเชื้อมันไม่ใช่ สมมติตรงตรงนี้ตรงรูมือผมเนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่เป่าลมของแอร์ออกมานะครับสมมุติด้านนี้มันเป็นด้านที่เชื้อเข้าไปอ่ะเข้าไปตรงนี้ดูดเข้าไปครบมันจะไปอยู่ตรงรูตรงกลางแล้วมันก็จะลอยออกมาจากรูตรงกลางบินไปที่อื่นตามแอร์มันจะเป่าไปมันจะไม่ใช่เข้าไปในแอร์ปุ๊บแล้วมันก็เกาะติดอยู่ในแอร์นะครับ เราปิดแอร์ปุ๊บเราเปิดแอร์ใหม่ไอเชื้อที่เกาะติดมันลอยออกมามันไม่เป็นแบบนั้นนะครับมันลอยแล้วลอยเลยมันผ่านไปตรงอากาศนะครับส่วนใหญ่อะไรที่มีการเคลื่อนไหวของอากาศเชื้อมันจะไม่สามารถเกาะพื้นผิวได้นะครับดังนั้นแอร์พวกนี้จะค่อนข้างจะปลอดภัยอย่างหนึ่งคือเข้าไปปุ๊บมันก็ลอยไปที่อื่นนะครับ อันนี้จะเป็นค่อนข้างปลอดภัยก็เช่นเดียวกับการที่ผมบอกว่าเวลาทำความสะอาดพื้นผิวอย่าเอาอะไรไปเป่าไปปัดมันนั่นเองนะครับเพราะเอาไปปัดไปเป่ามันก็จะลอยขึ้นมาได้ถ้าไม่ยุ่งอะไรมันก็อยู่กับมันของที่นั้นนะครับเวลาแอร์ก็เหมือนกันมันจะถ้ามีลมมันก็ไปตามลมมันจะไม่ไม่สามารถหยุดอยู่กับที่ได้นะครับอ่านั่นคือสิ่งซึ่งทำให้สบายใจอย่างหนึ่งและวิธีในการทำความสะอาดก็ทำได้ทั่วไปการล้างแอร์ทั่วๆไปล้างฟิลเตอร์ทั่วๆไปท่านสามารถทำได้ถ้าไม่แน่ใจท่านจะใส่หน้ากากไว้ก็ได้นะครับอ่าคือเปิดออกมาปุ๊บก็เอาเอาน้ำ เท ราดมันก่อนอย่าเอาไปฉีดน้ำพ่นเพราะฉีดน้ำพ่นแน่นอนว่าเชื้อสมมุติมันอยู่ตรงนั้นจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะปลิวไปตามหยดน้ำเล็กๆละอองฝอยนะครับทำให้ท่านมีโอกาสหายใจมันเข้าไปได้นะครับแต่ถ้าท่านเอาน้ำค่อยๆเทเข้าไปให้มันค่อยๆซึมเปียกบริเวณนั้นแล้วก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็ฆ่าเชื้อได้แล้วนะครับปัจจุบันยังไม่มีรายงานว่ามันติดจากแอร์เลยนะครับ ไม่มีนะฮะยกเว้นกรณีเดียวก็คือในห้องนั้นเป็นคนที่เป็นโควิดแล้วกำลังเป็นอยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งไม่เป็นแล้วเปิดแอร์เนี่ยอีกคนหนึ่งอ่ะมีโอกาสติดจากแอร์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่เปิดแอร์นะฮะ เออตอนนั้นไม่มีคนเป็นโควิดอยู่แล้วในในห้องมีคนเป็นโควิดอ่ามีแอร์อยู่แล้วคนคนนั้นออกไปจากห้องเรียบร้อยแล้วแล้วก็เกินไป สามสี่ ชั่วโมงแล้วทุกๆอย่างในอากาศมันหล่นลงมาที่พื้นหมดเรียบร้อยแล้วคนใหม่เข้าไปคนนี้ไม่เป็นโควิดแล้วเปิดแอร์ ท่านก็ไม่เป็นนะฮะท่านก็ไม่เป็นยกเว้นแอร์นี่มันเป่าแบบโดนตรงที่บริเวณที่มีเชื้อโควิดเกาะอยู่นะเช่นผนังตรงนี้แล้วตรงนี้มีเชื้อโควิดใครจามใส่ผนังไว้แล้วแอร์เป่าลงมาตรงนี้มันอาจจะเชื้อลอยออกมาได้อันนั้นก็เป็นกรณีเดียวซึ่งผมคิดออกว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ปัจจุบันยังไม่มีรายงานว่าคนไหนติดจากแอร์นะครับอ่าก็เป็นสิ่งที่เราทำให้สบายใจได้ว่าการทำความสะอาดก็ทำแบบปกติเครื่องกรองอากาศต่างๆพวกนี้ ก็ทำได้ตามปกตินะครับและเครื่องกรองอากาศที่เป็นกรณีของ HEPA filter นะครับบางคนก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้ HEPA filter ที่มันกรองไวรัสได้ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่เราต้องทำอะไรเป็นปกตินะครับเพราะไวรัสมันติดติดตัวกรองอยู่แล้วมันไม่สามารถออกมาได้ท่านก็สามารถใช้มันได้ตามปกตินะฮะส่วนพัดลมอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยผมว่าเชื้อมันไม่มีทางที่จะมาบินมาเกาะพัดลมได้มันบินมาปุ๊บก็โดนเป่าทิ้งไปไหนเราไม่รู้แล้วก็เป่าทิ้งก็อยู่ในช่วง สามสี่ ชั่วโมงเชื้อมันก็ลงมาอยู่ที่พื้นนะครับ อันนั้นยิ่งจะเป็นการที่เราทำความสะอาดในบริเวณที่เคยมีโควิดอยู่มาก่อนได้นะครับส่วนคนไหนซึ่งกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วอ่ะเป็นโควิดกันทั้งบ้านเลยก็จะเปิดแอร์อะไรได้ก็ไม่มีปัญหานะครับมันไม่ทำให้ท่านเป็นโควิดซ้ำยังไงแต่อย่างใดนะครับหรือถ้ากรณีที่คนหนึ่งอ่ะสมมติในครอบครัวมีสี่คนคนแรก ตรวจเจอว่าเป็นโควิดก่อนไอ้สามคนเนี้ยยังไม่เป็นตรวจวันแรกยังไม่ขึ้นแล้วผ่านไปสามวัน กักตัวอยู่ไอ้สามคนเนี้ยตรวจเจอว่าเฮ้ย ขึ้นเป็นโควิดเหมือนกันสี่คนเนี้ย ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้กันได้นะครับ มันคนแรกอาจจะไม่ไม่ใช่แบบคนแรกหายแล้วจะติดซ้ำมาอีกรอบหนึ่งนะจะไม่เป็นแบบนั้นสามารถอยู่ร่วมกันได้แล้วก็เปิดแอร์เปิดอะไรใช้ได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วถ้าทุกท่านติดเหมือนกันหมดอันนี้ก็ของใช้ทุกท่านจะปนกันจะอะไรก็ไม่มีใครว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีหนึ่งในนั้นนะที่ยังไม่ติดจะต้องแยกคนที่ติดกับคนที่ไม่ติดออกจากกันให้เด็ดขาดแล้วก็มีมาตรการในการล้างมือการเช็ดทำความสะอาดพวก สวิตช์ไฟพวก ก๊อกน้ำกลอนประตูต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะทำให้แพร่ได้ ช้อนส้อมต่างๆควรที่จะแยกจากกันนะครับการซักผ้าก็ควรจะแยกกันถังขยะแยกกันให้หมดนะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีในการที่ทำความสะอาดอันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังดูเฉยๆเลยนะครับ โอเคใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ